ครับสวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องประชาชนแฟนรายการไอเถงหักคอ และกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องประชาชนแฟนรายการปลัดแรมโบ้เขี้ยวมัน ผมมณฑลชาติสุวรรณผู้ดำเนินรายการส่งกระจายเสียงจากราชอาณาจักรธรรมราชา เสียงที่กำลังได้ยินได้ฟังอยู่นี้ภาษาที่กำลังพูดอยู่นี่ก็คือภาษาแห่ง ราชอาณาจักรดังเดิม ธรรมราชา สิริธรรมนครตามพลลึง <laughs> พี่น้องประชาชนชาวไทยนี่นะครับจริงๆแล้วไม่รู้มีกี่เผ่าพันธุ์ เนื้อแท้มันก็คือเศรษฐาทวีสินให้จอบดูทุกดูแคลน เลือกไม่ได้นะดีๆต้น เพราะคนต่างจังหวัดรออยู่ว่าอาจารย์เหมือนเปลี่ยนต่างจังหวัดไหน คนภูเก็ตเขาเลือกก้าวไกลคนเชียงใหม่ก็เลือกก้าวไกล ต่างจังหวัดไหนลาวภาคอีสานเลือกภูมิใจไทย พรรคเพื่อไทยนี่ท่านพ่อแม่พี่น้องประชาชนตั้งแต่ไทยรักไทยแล้วครับผมรู้จักมากคน ถ้าผมประกาศสักดาว่าทักษิณได้เป็นนายกรัฐมนตรีปี 2544 เพราะ เดชฤทธิ์ของปลัดแรมโบ้ผู้ลุกจากเมืองนครศรีธรรมราช อดีต ราชอาณาจักรธรรมราชา ไอ้ด็อกเตอร์จารันนาพี่อยู่ภูเก็ตมันก็จะว่าผมแล้วปลัดเผื่อเจอได้แล้วเติ้น <laughs> พรรคไทยรักไทยพรรคเพื่อไทยนี่มันมี สันดานสักดีหน้ามาติดตัวตั้งแต่ผมมันเนี่ย ทักษิณนี่แกเห็นคนไม่ได้แกท่ามแต่เหนื่อยแล้วเป็นหนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะจ่ายให้หมดมาช่วยผมคือแกบอกว่ามึงมาเป็นทาสกู มีคนหนึ่งบอกว่ากูไม่เป็นหนี้ได้เลยจากที่เนอะ พอก็รวยว่ามึง Motherland and fatherland. I am proud to be Thai because I have my fatherland and my motherland. Can make everything for human being. <laughs> ไม่ต้อง accent นะครับท่านที่เคารพ บ้ากันที่ประเทศไทยเรา พูดภาษาอังกฤษบอกว่าต้องดันลินดันควัน พูดไปแต่มันรู้เรื่องเองแหละ My name มณฑลชาติสุวรรณ I was born in the southern part of Thailand.
I am proud to be Thai พูดแล้วน้ำลายพุ่งไปนะ มันรู้เรื่องเอง <laughs> ปูตินพูดแค่ในภาษาอังกฤษจัดมือ วัฒนธรรมบุรีนี่นะครับท่านที่เคารพ มันเป็นมานานแล้ว เพื่อนผมนี่แกเป็นลูกจีนมาจากจันดีสอบได้ที่หนึ่งธรรมศาสตร์ศิลปศาสตร์ภาษาอังกฤษ เพื่อนผมมีคนจบสวนกุหลาบไปข้อเลขกันเน่นว่าอาจารย์กวดผิดไม้เลยวะ พออาจารย์เปิดได้เลยหน้าแหก มณฑลทำไมไม่สอบเข้าจุฬาล่ะถ้าเก่งจริงอ่ะพูดว่าเลยกูไม่เหลือกับจุฬา นี่บอกลูกกูจบวิศวกรรมศาสตร์คอมพิวเตอร์จุฬา คะแนนอันดับหนึ่งอยู่งั้น มันว่าไม่เห็นมีข่าวอ่ะเป็นหนึ่งแชมป์โลกแอปพลิเคชัน โอ้ไม่เห็นมีข่าวอะไรเลยว่ะเพราะว่าอะไรมึงรู้มากูปลัดเดนโบ้นี่จอบได้ที่หนึ่งมาเคยบรรจุดีสามรอบ